มาด้วยความเกินคาดจากต้นที่มันป่วยๆโทรมๆ
อ่าเพราะ อ่าใช่
เออมันพาเนี่ยครับขึ้นมาเป็นช่อๆจีบก็หลุดง่ายเลยนะ
อืม เออ
นี่ขนาดไม่ใช่จิ๊บนะพี่
เออ มันยาวอ่ะ
นี่ เลยคือผมอีกนะ
เออ
ให้ดูความเหนียวของมันนี่พี่
อืม เออ
กิ่งนี่โน้มเลยนะนี่
ใช่
นี่ยังไม่ยังไม่หยุด
เมื่อก่อนไม่งี้อะ
อืม แต่ก่อนนี้เคลียร์ๆหลุดเลยนะ
เนี่ยปัดหลุด
<laughs> แล้วก็ไม่แต่ง
เนี่ย ไม่แต่งไม่แต่ง
โหดจริง
แฟนนะสิ
ๆอ๋อ
ว่าเธอเอาไว้หน่อยเธอ เดี๋ยวเผื่อพลาดก็ว่าเพราะเราเคยพลาดไงไม่ใช่ไม่เคยพลาด
เป็น มันไม่พลาดแล้วมันติดเอาไว้
แต่ไว้เยอะ
ใช่ใช่ใช่
เยอะนี่แหละมันจะพลาด
ใช่
ข้อดีของพี่กัญญาก็คือแบบเฮ้ยอ่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
ใช่
เชื่อเราร้อยเปอร์เซ็นต์เอาอะไรก็เอา อ่ะ
ใช่
เอา
เพราะเรากล้าเสี่ยงไงเพราะทุเรียนเราเสีย
คือฝากชีวิตไว้เลย
อืม
ฝากชีวิตไปเลย
ทางทางดินก็มาใช้ของเรา
ใช่
เออ ทางใบก็ของเรา
เออปีที่แล้วปาด
ต้นอย่างเดียว
มือเลย
ร่วงเลย
ปาดเลยปาด
อ๋อตอนปัดดอกเหรอ
แล้วเหลือเหลือเหลือแต่ขั้ว
เรา เราใจหายหมดเลยอ่ะ
ปัดไปร้องไห้ไปน้ำตานองหน้า ปีนี้ปัดไปยิ้มไป
โอ้ย
มีความ
เออ
โอ้ยใจหายเลยอ่ะ
มีความสุข
ง่ายขึ้นนะครับ
อืม
ได้อาหารดีๆ แล้วก็ไม่พี่ไม่ต้องไปเอ้ยตอนดอกฉันต้องใช้อะไรวะจบมันจบให้พี่เลย
อืมใช้อย่างเดียวจริง
ตั้งแต่ทำใบ
ยาบำรุงใช่
เปิดตาดอก
ใช่
ยืดช่อดอก
อ่าจิ๊บนี่ไม่มี
อืม ไม่มีเลย
สวนนี้อยู่ตรงไหนคะเผื่อมีคนอยากมาเยี่ยมชมบ้าง
ไม่เคยใช้ อยู่ตรงนี้โพธิ์ทองหนองแบนซอยหนึ่งค่ะ ชื่อกัญญาเขาจะรู้จักกันเยอะ ถ้าเข้ามาหน่อยเขารู้จักแล้ว
อ๋อ
อ่า
เออ
ของพี่ก็เริ่มไม่ใช่เริ่มจากที่มันมันสวยมาก่อนไง
ใช่
หลายอย่างเนี่ย
ที่ว่ายังไม่ใช้อ่ะเดือนสามหมื่นนะ
อืม
เพราะว่ายาตัวนี้ก็ไม่เข้า
อืม
ยาตัวนั้นไม่เข้า
พอฉีดฉีดยาไป เอ๊ะทำไมมันไม่ดีขึ้นเลยมันเหมือนเดิม
อืม
มันทรง
เออ
ไม่พัฒนา
อยู่งั้นนะ
แต่ความ
ไม่เออ
คือทรงกระสุดอะทรงกระสุดเนี่ย
แต่แต่ปีเนี้ย
อืม
อย่างที่ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ รอบหนึ่งของพี่กัญญาเดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณแปดชุด
อืม
นะครับ
อืม ยังไม่ได้รวมเลยเนี่ย ตอนเนี้ย แต่หมดไม่เยอะอะเพราะมันมียาฆ่าแมลงฆ่าเชื้อรา
ก็นั่นก็ไม่เกินผมดูแล้วไม่เกินหมื่นห้ารถมันขึ้นหนึ่งอ่ะใช่ไหมสายสายบำรุงเราอยู่แค่เจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
อะไรพวกเนี้ย อ่าใช่ ใช่ใช่
คราวนี้ได้ได้ยาบำรุงดีไง
อืม
อืม
มันก็ลดต้นทุนไป
เจอเจอ
อืม
เจอสิ่งดีๆ มันก็ดี
นะ ทางดินทางดินก็ไม่ต้องไม่บอกว่าไม่ต้องซื้อแพง
อืม
นั่นนะก็ซื้อนั่นแหละกระสอบละสี่ร้อยห้าสิบบาทมาก็ไม่ได้ร่วงอะไรอะดอกก็สวย
อืมก็ยัง
ดอกก็ยาว
อืมใช่
ใช่เนี่ยเพิ่งเพิ่งใส่ไปเมื่อวาน
อืม
อืม
ถามพี่ผู้ชายหน่อยค่ะ ก่อนหน้าเป็นคนหนึ่งที่ไม่เปิดใจ <laughs> ตอนนี้ใช้ไบโอแมกพลัสมาแล้วเห็นอะไรบ้างคะ หน้ายังยังไม่มั่นใจ
อืมพอจะเห็น เห็นรูปธรรมแล้ว
อ่า แล้วก็ก็ไม่ได้ยุ่งยากเนาะใช้แค่ตัวเดียวก็ตั้งแต่แบบต้นโทรมๆ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ฟื้นมาฟื้นมาสวย แล้วก็ดอกก็ง่ายด้วย
อืม
ที่
ทำสวนง่ายกว่าปีใบบอก
ปีนี้ที่หลาย ๆ หลาย ๆ แปลงเขายังไม่ออกแต่เราก็ออกมาให้ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เนี่ย
เออ สบายใจแล้วเรา
นะ เราเดินทั่วแปลงเราเห็นเนี่ยแต่ละต้นเนี่ยมันดกมากครับ
อืม
พอเราเดินออกไปนอกทรงพุ่มลองแพนกล้องไปดูนะครับ พี่จะเห็นว่า ใบของเราไม่ตกเลย ยังมันยังสดอยู่เลย
อ่า
ใช่ไหมลองดู
นี่ เนี่ยเพิ่งจะครบรอบเนี่ย
คุณกัญญาเขาใส่ใจ
อืมใส่ดิเพราะว่ารับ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 ปากเขาไว้ว่า ถ้าเสียเอ่อต้องต้องมีแน่ๆสิบห้าตัน ปีเดียวได้กี่ตันนะห้า
สามเอง
สามโอ้ยถ้างั้นจะให้เยอะเกินไปปะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะตกใจ
มันก็บอกว่าเอาแค่สิบที่เหลือเราจะเอาไง
สามเองทำไม่เป็นน่ะ พี่สาวอ่ะเข้ามาเขาว่า ทีแรกเขาจะเอานี่ไปก่อนที่ว่าสั่งมา
อืมอืม
บอกเอาไปสิ บอกเอาไป ว่าทีแรกก็จะเอาไปสองขวดลองก่อน บอกว่าสองขวดมันลองไม่ได้หรอกนะ
คนที่ไปที่ร้านวันนี้เหรอคะ
ก็ไปวันเนี้ยเออไปตอนเช้าเลยเขาบอก
เออเห็นไปซื้อแปดชุดอืม
อืม
อืมนี่แหละบอกเขาเอาแบบเหมือนกันเนี่ย
อืม
เออแล้วก็มีปุ๋ยให้ด้วยอะไรด้วยเนี่ย
หนูไม่ได้ลองรอบเดียวไง
ไม่ได้ลองเอาจริงก็บอกเขาแบบนี้เหมือนกัน
ไม่ได้ลองรอบดิ
ช่อก็ต้องแต่งช่อเนี่ย
แต่งไง พยายามแต่ง
พี่เล็กเนี่ย บอกให้มาค้ำหน่อยเนี่ย
แต่งแต่ว่ายังแต่งไม่พอค่ะ
แต่งไม่พอ
ยังยังไม่สำเร็จ
เขาบอกแต่งไม่พอพี่
แต่งอีกแต่งอีกแต่งไปเรื่อยๆ
เออ ภูมิใจว่าใบเราอะเออ ไม่มันไม่เหมือนคนอื่นไง
ใช่ ใบดีดอก
เออใบเรามันดี
ดอกก็ง่ายด้วยครับ
เออ แล้วก็ไม่ไม่ค่อยเป็นใบแห้ง.